สวัสดีครับภูมินะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอนะครับและ TikTok ภูมิคา ซี เอส ผมเต็นท์ของผมอยู่ที่คลองหลวงคลองสี่จังหวัดปทุมธานีนะครับด้านข้างผมคันนี้คือ SportRider หรือรถ เจ็ด ที่นั่งของ Toyota ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เครื่อง ห้า แอล นะครับคันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นพี่ชายของ fortuner นะครับในงบราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคานี้ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าเฉยๆไม่ได้แตกต่างจากท้องตลาดเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกค้าได้สีใหม่ช่วงล่างใหม่แอร์ใหม่ฟิล์มใหม่ไดชาร์จใหม่หม้อลมเบรกใหม่และทำ car spa ภายในให้ใหม่นะครับ น่าสนใจขึ้นหรือยังนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะมาชมรายละเอียดรถคันนี้นะครับไปชมในส่วนของ story กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรายละเอียด detail มาชมกันตอนท้ายคลิป รีวิวโครงสร้างนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับคันนี้ก็ซักเบาะเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยเขามีคราบฝังลึกอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองเก็บดูว่าจะได้ขนาดไหนนะครับผมคราบฝังลึกนี่มาจากไหนมาจากฟองน้ำนะครับ ที่เขาสะท้อนขึ้นมานะครับ คือด้วยอายุของตัวรถอ่ะมันไม่มีทางที่จะหมดหรอกเพราะว่าเขาสะสมมาแบบ หลายปีนะครับผมมันก็เลยทำให้มันสะท้อนขึ้นมาเวลาเราซักเบาะนะครับผมแต่ว่าตัวเบาะสะอาดเพียงแต่ว่ามันฝังลึกมากเฉยๆครับมันเลยเอาไม่ออกนะครับผมอันนี้ฮะ เป็นสีของฟองน้ำนี่นะครับผมโอเคแล้วก็พรม ซักเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าตากอยู่นะครับผมอ่าอันนั้นชิ้นหน้านะครับอันนี้ชิ้นหลังนะครับก็ได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีคราบฝังลึกที่เอาไม่ออกอยู่บ้างนะครับเพราะว่ามีบางจุดฉีดจนพรมเสียแล้วนะครับไม่เชิงเสียหรอกฉีดจนมันเป็นเป็นขุยแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเออประมาณนี้ดีกว่านะครับในส่วนของ โครงสร้างอ่ะรับประกันว่าสวยหมดคันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เลอะนะครับจะไปเลอะที่ตัวเบาะตัวอะไรมากกว่าแต่ว่าพื้นเพินพรมอะไรคือไม่ได้เลอะมากโครงสร้างสวยหมดนะครับไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับนี่นะฮะสวยหมดนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดดีนะครับพอดีเพิ่งดูดฝุ่นเสร็จแล้วก็ติดหลายภารกิจนะครับผมโอเคอ่ะเสาบีสวยนะครับหลังคาเนี่ยพอดีถ้าเป็น Sport Rider เนี่ยเขาเป็นแบบหุ้มสำเร็จมานะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถจะรีวิวอ่าหลังคาได้นะครับแต่รับประกันได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเสา A นะครับ อ่ะ ถ้าเสา A สวยนะครับก็เป็นใช้ได้เพราะว่าปกติถ้าเกิดรถคว่ำรถกระแทกอะไรมาเนี่ยเสา A มักจะเสียรูปหมดเนื่องจากน้ำหนักเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าเสา A นะครับสวยหมดรับประกันว่าไม่คว่ำนะครับอ่าคันนี้ผมรื้อคอนโซลออกเพราะว่าฝุ่นเยอะนะครับอ่ารถไม่จมน้ำนะครับสบายใจได้ถ้ารถจมน้ำเนี่ยสนิมเนี่ยแดงหมดแล้วนะครับอันนี้คือตามการใช้งานความชื้นอยู่ด้านบนคันนี้เจ้าของน่าจะเปิดกระจกขับรถบ่อยนะครับผม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของชิ้นงานแบ็คไลท์ก็ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่า ก็เหลือแผงประตูนะครับที่ทำความสะอาดไม่ได้ต้องใช้ผ้าเช็ดเพราะว่า แผงประตูของรถ Sport Rider เป็นไม้อัดนี่ครับเป็นไม้อัดถ้าโดนน้ำเมื่อไหร่ก็เสียรูปเลยนะครับเดี๋ยวต้องใช้วิธีใช้ใช้ผ้าเช็ดเอานะครับคอนโซลคอนโซลอะไรก็ล้างหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเริ่มประกอบพรุ่งนี้แล้ว จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ Sport Rider คันนี้นะครับผมบอกก่อนว่าสีเนี่ยท่านเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเป็นคนเก็บมานะครับสภาพสีโดยรวมคันนี้นะครับวันนี้นะอยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเนี้ยบไหมถ้าเทียบกับอายุกับปีรถก็ถือว่าเนี้ยบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับป้ายแดงเมื่อไหร่ก็จะมีความแตกต่างขึ้นมาทันทีนะครับโลโก้ สามจุดศูนย์ ดี อันนี้ผมเบิกมาให้แล้วนะครับวันที่ทำคลิปของยังไม่มานะครับเดี๋ยวจัดการมาติดตั้งให้ภายหลังนะครับผมตัวล้อและยางอยู่ในเกณฑ์เพียงพอต่อการใช้งานนะครับตัวล้อเป็นล้อขอบสิบห้าผมเบิกฝาดุมมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของภายนอกไม่ต้องกังวลนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะสวยและเหนือกว่ารถปีเดียวกันที่ยังไม่เก็บสีด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากผมทำการเบิกสติกเกอร์ด้านท้ายมาให้ใหม่นะครับมีตำหนิในเรื่องของคราบกาวบริเวณด้านท้ายเล็กน้อยนะครับเอกลักษณ์ของรถ suv หรือ ppv สมัยก่อนเนี่ยคือยางอะไหล่เนี่ยเขาจะอยู่ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับบันไดนะครับบันไดเนี่ยจริงๆแล้วเป็น option นะครับผมซึ่งเป็นของตกแต่งที่ต้องมีนะครับสำหรับรถในสมัยนั้นรวมถึง rack หลังคาก็ติดไปให้ด้วยในส่วนของภายในนะครับจริงๆคันนี้เนี่ยผมทำ car spa แบบหรือคอนโซลเลยนะครับแต่ด้วยความที่ว่าตัวรถเนี่ยท่านเจ้าของเดิมน่ะแกไม่ใช่สายแบบตกแต่งรถไม่ใช่สายแบบอินกับเรื่องการดูแลรักษารถเป็นพิเศษนะครับคือเป็นคนธรรมดาที่ใช้งานรถในชีวิตประจำวันตามปกตินะครับตัวรถเนี่ยเลยทำให้ตัวเบาะแผงประตูเนี่ยมีคราบฝังลึกค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าวันนี้สะอาดไหมสะอาดนะครับแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามีคราบฝังลึกที่เอาไม่ออกในหลายๆจุดนะครับและคันนี้ Sport Rider เนี่ยด้วยความที่ว่าผ้าหลังคาเขาเนี่ยเป็นแบบบุมานะครับเลยทำให้ไม่สามารถที่จะปลดผ้าหลังคาลงมาทำความสะอาดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำการทำความสะอาดผ้าหลังคาที่ตัวรถเลยนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากเลขไมล์อยู่ประมาณสัก สามแสนกิโลถ้าเทียบกับอายุกับปีรถก็ถือว่าสมเหตุสมผล ขายเจ็ดที่นั่งไม่ให้ดูตอนหลังได้ไงนะครับรถคันนี้เบาะสามแถวครบนะครับระบบแอร์ตอนหลังใช้ได้ทั้งหมดนะครับระบบแอร์เนี่ยท่านเจ้าของเก่าเนี่ยเพิ่ง service มาใหม่เต็มระบบเลยนะครับรับประกันว่าหนาวมากแน่นอน ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่อง ห้า แอล ไม่ใช่ อี เอฟ ไอ นะครับไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้านะครับผมก็ข้อดีคือทน ซ่อมง่ายนะครับ ข้อเสียคืออืดกินน้ำมันนะครับ ถ้าเทียบกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ สิบ กิโลลิตรน่ะผมว่าต้องมีนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าถ่ายของเหลวมาแล้วนะครับ เปลี่ยนพัดลมเบรกมาแล้ว แต่อาจจะไม่ใช่ของตรงรุ่นเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์สบายใจได้นะครับ ผมขับคันนี้กลับมาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็ body เนี่ยรับประกันว่าสวยทั้งหมด และบทสรุปส่งท้ายนะครับ คันนี้อาจจะรีวิวแบบสั้นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าจุดเด่นของผมที่ผมจะชูกับรถคันนี้คือเรื่องของราคาเป็นหลักนะครับ ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าเจอได้เยอะแยะมากมายเลยในท้องตลาดนะครับ แต่ถามว่าการเก็บงานแบบนี้ผมว่านับคันได้เลยนะครับ คือน้อยมากๆที่รถจะได้เก็บสีมาใหม่ทั้งคัน จะได้ทำช่วงล่างมาใหม่ จะได้เปลี่ยนไดชาร์จมาใหม่ จะได้ทำแอร์มาใหม่ จะได้ติดฟิล์มมาใหม่ แล้วก็จะได้ทำคาสปามาใหม่นะครับผม ถามว่าวันนี้รถคันนี้ปิ๊งไหม ผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่ปิ๊งนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถทำแบบเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เนื่องจากว่าต้องการควบคุมในเรื่องของงบประมาณนะครับ ไม่ให้แพงจนเกินไปนะครับ ให้ลูกค้าจับต้องได้ในราคาแสนกว่าบาทเนี่ยบางทีนะครับ ยังหากระบะสภาพดีไม่ได้เลยนะครับ แต่เนี่ยคุณได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่ service หลักๆเนี่ยมาเกือบครบหมดแล้วนะครับ คือใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ราคาแพงนะครับ แต่ผมมั่นใจเลยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคนที่ขับ Sport Rider เนี่ยโปรไฟล์แต่ละท่านเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน และเดี๋ยวเผื่อลูกค้าจะถามว่าเอ๊ะรถคันนี้แล้วมันต้องเก็บอะไรอีกไหมนะครับผมบอกเลยว่ามีนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น detail จุกจิกเล็กน้อยมากกว่า ซึ่งผมอ่ะมองข้ามไปเพราะว่าไม่อยากให้ต้นทุนรถคันนี้ครับสูงเกินไปอาทิเช่นอะไรบ้างหนึ่งคือพวงมาลัยนะครับก็เสื่อมสภาพไปตามอายุนะครับผมที่เขี่ยบุหรี่นะครับก็หายไปนะครับรวมถึงชิ้นงานพลาสติกหลายๆชิ้นนะครับก็อาจจะมีริ้วรอยเยอะบ้างเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานผมก็เลยมองข้ามไปนะฮะรวมถึงพลาสติกโป่งล้อชิ้นนี้นะครับซึ่งจริงๆตอนที่ได้มาก็มีอยู่นะครับไม่รู้ไปหลุดหายช่วงไหนนะครับผมน่าจะช่วงตอนที่ขึ้น เอ็ม หก มานะครับยางจริงๆอะยางดอกหนาอยู่เลยนะครับแต่ว่าปีอาจจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับแต่คิดว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้งานได้นะครับของเหลวไม่ต้องไล่ก็ได้เพราะว่าท่านเจ้าของเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมาถ้ารวมที่ผมขับมาด้วยเนี่ยก็วิ่งไปประมาณสักประมาณพันโลนะครับก็อีกสักระยะหนึ่งค่อยถ่ายก็ได้ที่เหลือไม่ต้องเลยนะครับผมมองในมุมว่าอ๋อระบบเกียร์ โฟร์ wheel เกียร์ โฟร์ wheel เข้าได้ปกตินะครับแต่ว่าไฟที่หน้าปัดไม่โชว์นะครับเข้าใจว่าหลอดอาจจะเสียหรือเปล่านะครับก็ยังไม่ได้เช็คนะครับรวมถึงแต่ไม่ได้ต่อนะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเจ้าของเก่าเหมือนกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวผมจะดูแลให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ว่างก็เรียนตามตรงว่าอาจจะขออนุญาตขายตามสภาพไปก่อนเพราะว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคุณนะครับถูกมากนะฮะนี่คือรถเจ็ดที่นั่งนะรถที่เรียกได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเฉียดเฉียดล้านเลยนะครับผมไม่มีเงินซื้อไม่ได้นะครับ Sport Rider เนี่ยผมบอกเลยนะครับรูปทรงแข็งแรงบึกบึนภายในหลายๆอย่างวัสดุของเขาเนี่ยดีกว่ารุ่นใหม่ๆด้วยซ้ำนะครับก็ฝากไว้พิจารณาดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีรถที่แบบเก็บงานมาครบแบบเนี้ย มาบ่อยแน่นอนนะครับแต่ถามว่าเนี้ยบไหมเรียนตามตรงว่าไม่ได้เนี้ยบตามที่ผมคาดหวังนะครับถ้าให้รถคันนี้เต็มสิบนะครับผมให้รถคันนี้อยู่ประมาณสักเจ็ดหรือแปดคะแนนนะครับผมแต่ว่าถ้ามองในแง่ของความคุ้มค่าครับผมให้เกินสิบคะแนนนะครับเพราะว่าคงไม่ได้มีโอกาสแบบนี้มาบ่อยๆแน่นอนการันตีได้ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิค่ะ ซี เอช นะผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ